สุ่มหนึ่งครั้งอ่ะข้ามไป หนึ่งครั้งเพราะว่า10 ครั้งว่ามา ก็ม่วงอ่ะ เดี๋ยวม่วงเหมือนเดิม คือแสดงว่า SR มันได้จากการันตีอย่างเดียวไม่มีหลุดเลท สื่อจินอีกแล้ว มันไม่มา มายากมากเลย เจ้าเกาตัวใหม่ เฮ้ย ได้แล้ว ไม่ใช่การันตีใช่ไหม โอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วแม่งโอ้แต่เกือบหมดอ่ะเกือบหมดอยู่เกือบหมดโอ้แต่โอ้โหมาแล้ว มาแล้ว SSR ตัวแรก เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าหลุดเลทด้วยมึง แล้วมันจะฮามากเลยนะว่าถ้าสุ่มอีกทีนึงแล้วแม่งหลุดเลทซ้ำเนี่ยฮะ มับมับมับ